พี่เถือม นะมาดื่มกันนิดหน่อย ไม่ฮะ ขี้ปลาหัวปลาไส้ปลา เขาว่าใส่ลันท่าหน่อยนะ เดี๋ยวเราเฮ้ยสวัสดีครับกล่องวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องไหนปลาละเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
มาดักปลาไหลนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า
มีตัวไหม โอเคครับผม
เดี๋ยวได้แต้มยังไงเดี๋ยวบอกกันอีกทีครับ จะมีคลิปให้ลงต่อไปไหม
โอเค มีดิต้องมีดิเพื่อน โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูแต้มกันฮะ
นู่น ขาตั้งกล่องลงมา
เฮ้ยไม่เป็นไร พี่อาจบอกว่าใส่เหยื่อลูกปลาหมอนะฮะ
ติดน้ำดีกว่าก้อย
น้ำดีฝ่า ไหนส่องไฟด้วยเพื่อน
หัวน่ะป๊บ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  ดูระยะมันบาดไปพันเต็มตาเลยนะ
นะผม โอเคครับผม เดี๋ยวลองมาติดตามแต้มพรุ่งนี้นะครับว่าจะมีตัวไหม
คันนะ
โอเคครับผม เจอกันแต้มต่อไปฮะอันนี้ปลาเกิบฮะ
ทางโน้นปักแล้ว
พี่เถือมนะ <laughs> โอเคครับผม ช่องไหนปลาเฮ้ยผมถังแล้วฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันเบ็ด11คันกระเหยื่อปลาหมอนะฮะ กบอ่อยหนึ่งปลาหมอ10นะครับว่าจะมีตัวไหมใส่หลันไปอีก5นะครับ
นาเดียวนาเดียว
นาเดียวลุมเลยฮะ โอเคครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดียามเช้านะครับ หมายเดิม หลังบ้าน เก็บมาได้3คันนะ เมื่อกี้เพิ่งปลดลูกปลาหมอปล่อยไป เหยื่อหายไป2นะ ดีมีเสียงจุงหลิงจุงหลิง ไม่รู้มีตัวนะ อุ้ย น่าจะช่อนใหญ่นะครับ โอ้โห ใส่เหยื่อ ลูกปลาหมอนะฮะได้เรื่องครับ โอเคครับผมเจอกันตั้งต่อไปฮะเดี๋ยว โอ้โห เนี่ย ขันหักเลยฮะ ต้องลงไปเอามั้งครับ เดี๋ยวหลุดหาย เดี๋ยวลูกหมอพอได้เรื่องนะฮะ โอ้โห มีแต่ไซส์นี้ครับ ไซส์โตนี้หาไม่ได้แล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวกันแต้มต่อไปครับ นี่ฮะ เหยื่อลูกปลาหมอเรา เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะฮะ มีเสียงอยู่ข้างหน้าไม่รู้ว่ามีตัวไหม นะครับ เป็ดหลังก็เอาเรื่องนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวลูกหมอมีตัวให้เห็นนะฮะคันที่6นะ โอ้โห เอาเรื่องฮะเดี๋ยวลูกหมอ ไซส์สวยฮะ มีไซส์เนี่ยครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวปลดก่อนเดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปฮะ ไม่รู้จะมีตัวไหม นะ มีเสียงจุงหลิงจุงหลิงไม่รู้มีตัวป่ะนะครับ น้ำก็แห้งแล้วครับ พอมีน้ำให้ตักอยู่นิดหน่อย เบ็ดก็เก็บมา6หลังฮะที่บอกไป หักไปคัน อันนี้ก็ หลุดไปแล้วมั้งครับ ยังอยู่ฮะ ไปไหนอ่ะ สวยอยู่ครับ อย่าเพิ่งร่วงเด้อ เด้อ โอเคครับผมใสสวยฮะเหยื่อปลาหมอเอาเรื่อง เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ โอเคครับผม เบ็ดหลังที่8นะฮะ ปลาเข็งยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราทำการปล่อยให้มันเป็ดเติบโตนะครับ โอเคครับผมเจอกันแต้มต่อไปครับ เรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะ เบ็ด11หลังจริงๆนะฮะ 2 4 6 8 10 11ไอรันดูแล้วครับไม่มีเข้านะ แล้วผมเรามาเทดูกัน เหยื่อลูกปลาหมอใช้ได้เลยครับ โอเคครับผม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ช่องไหนปลาเฮ้ยสวัสดีครับ